สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจัดดอกบัวนะครับเป็นกำลังพันก้านอยู่ พันก้านให้มันแข็งแรงอยู่แป๊บหนึ่ง กำลังพันก้านอยู่นะครับวันนี้เราจัดดอกบัว เป็นบัวหลวงนะครับผมนะฮะ นี่ครับเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มต้นสตาร์ทนี่
ไม่มีคลิปยาวนานแล้วนะครับ เพราะว่า มาแล้วก็ไม่เจอบางทีก็มาชั่วโมงหนึ่ง เวลาไม่พอ
แป๊บไม่เจอเลย ต้องอยู่ทั้งวันบางทีเราไม่อยู่เนาะ
ใช่ วันนี้คันคอนิดหน่อยครับ
วันนี้ไม่อยู่
มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วย
วันนี้จัดดอกบัวให้ FC ดูนะเดี๋ยวก่อนนะ กระถางในกระถางนี้นะ ครับ
กระถางไม้ใบบัว
กระถางน้ำใบบัวนะครับ ใบบัวแท้เลยนะ ของแท้ของแท้ อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้ต้นหญ้านะครับใส่ต้นหญ้า ดึงหลุดเลย ดึงรุนแรงมาก
ดีหน่อย หลุดเราก็ยังซ่อมได้ตัวนี้ ง่ายง่าย มันมีจุก <laughs> เราเสียบกลับเข้าไป
พันสกอตเทปหน่อย เพราะเทปไม่ใช่สกอตเทปนะฮะเทปเขียว มันจะได้แบบว่าไม่หลุดพันไว้ กันไว้กันไว้ เพราะเวลาบัวเนี่ยเวลาเราซื้อไปเรายกไปนู่นไปนี่มันไปไกลไง จะได้ไม่หลุด นี่ครับเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนแรก ของการปักดอกไม้ตัดก้านนี้ก่อน แข็งมากขอบอกท่านผู้ชม รู้สึกมันแข็งตายเลย
แข็งคักแข็งแน่คือว่าบ่ แข็งจริงๆ
แข็งจริง แข็งเกเร แข็งยังไงที่รู้ว่าแข็ง ภาษาอีสาน แข็งเกเร แข็งเกเรนี่คือแข็งแล้วอะ
คำว่าเกเดเนาะมันเหมือนกับว่ามันยืดออกมาเนาะมันแข็งแข็งแล้วมันยืดออกมา
แข็งเกเร หลวงพี่โทรมาแป๊บหนึ่งนะรับพระ
เอ๊ะหนูจะทำใหม่เอาใหม่ เริ่มยัง
มีอะไร
จ้าเอ
เอ
แอบมาแอบมาทำอะไรเนี่ย
แอบมา วันนี้แหละครับ
ทำอะไรอะทำอะไรเนี่ย
แอบมารับแอร์เย็น
เหรอ
มาก่อนมาก่อน
วันนี้มาถ่ายคลิปนะครับคลิปยาว YouTube นะ
ยูทูบจ้ะ
YouTube
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
วันนี้จะจัดดอกบัว
ดอกบัวบัว มาปักไปก่อนนะท่านผู้ชมดูก่อนเนาะ ดูกันวิธีการปักดูก่อนลีลาเฉยๆพอ เดี๋ยวสวยหรือไม่สวยเดี๋ยวค่อยให้ดูตอนเสร็จ <laughs> ให้ดูเวลาตอนเสร็จทีนี้ก็ใส่ใบไปแต่ดอกบัวเราไม่จำเป็นต้องใส่ใบบัวอย่างเดียวเนาะเพราะมันเป็น ดอกไม้ประดิษฐ์แล้วก็ใส่ใบอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับ จึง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 อ้าว ลบข้อมูลออกมาแล้วใช่ไหม
<laughs>
เมื่อกี้ได้ถ่ายข้อมูลอาจจะเต็มนะครับท่านผู้ชม
แน่นมากครับแน่นมากครับ
ข้อมูลแน่นมากขอบอกว่าแน่นมากแน่นที่สุด อันนี้จัดดอกบัวหลวงนะครับเป็นบัวหลวงประดิษฐ์นะครับ มันเป็นงาน handmade บอกซะก่อน นะครับ
เมื่อกี้นี้ ยังไม่จบนะครับโดนตัดไปปุ๊บเลย ข้อมูลเต็มครับ
ใช่ใช่ข้อมูลไม่ลบเลย
<laughs> ก็เลยลบข้อมูลก่อนแล้วมาถ่ายต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ข้อมูล มาเต็มมากเขาบอก ไม่เข้ากัน โอ้โห ตัด
แข็งครับแข็ง
เราเพิ่มเติมเองเมื่อกี้นะ มัดเอง พรึงทีนี้พรึงอ่ะ เนี่ยฮะแล้วใส่เรียบร้อยแล้วครับผมดอกบัว ทีนี้ก็จะมาเติมพวกกิ่งพวกนี้ฮะสีเขียวสีอะไรเงี้ย ให้มันดูแบบว่า มีอะไรอะไร มีรกๆหน่อยอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าจัดตะบัวอย่างเดียวก็ สวยก็จัดได้ครับจัดตะบัวอย่างเดียวก็ได้ครับ แต่อันนี้เราอยากจะใส่ให้มันมีแบบ มีตัวแต่งลูกเล่นอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ย มันเป็นงาน handmade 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 มันจะใส่กับงานจีนงานไทยผสมกันนะฮะ แล้วใส่สีชมพูนิดนึง
ดอกใหญ่จัดง่ายอยู่แล้วครับแป๊บเดียวก็เต็ม
เดี๋ยวจะได้แป๊บเดียวครับ ดอกยิ่งเพราะดอกบัวจัดง่าย รู้จักวางดอกหน่อยเราวางช่องโล่งช่องว่างได้ก็ ปักไปก็เสร็จแล้วบัว จริงๆดอกบัวมันก็สวยอยู่ในตัวอยู่แล้วนะเนาะ
ใช่ครับ
ของดอกของมันนะสวยอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ ดูเป็นธรรมชาติ วันนี้อากาศร้อนมากเลยขอบอก
โอ้กระทุ่มแบนยิ่งร้อนเลยครับ
แอร์25 องศาเลยนะจ๊ะวันนี้เปิด วันนี้ไม่ออกไปไหนเลยเห็นไหม เพราะอากาศมันร้อน ไม่เดินไม่ไหนไม่อะไรไปไหนเลยอยู่ นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ไม่ได้พูดอะไรนะ
ครับ
ไม่ได้พูดอะไรเนาะ
ครับผม
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ไม่เป็นไรครับให้ดูไปเลยครับ
ปักไปก่อนนะดูไปเลยให้ดูไปเลย ให้ดูไปกันดูกันวิธีการปักไปก่อนนะครับ
ให้ดูไปเลย
เดี๋ยวพูดไปพูดมาเดี๋ยวจะงงอีก พูดไปด้วยจัดไปด้วยเดี๋ยวจะงง
งงคำพูดตัวเองใช่ไหม
ใช่ไม่พูดอะไรไปเมื่อกี้นะอะไรเงี้ย เมื่อกี้นี้มีพระเนาะท่านเป็น FC เขาไปซื้อท่านนะ เป็น FC ท่านไปซื้อถึงไกลมากจากจันทบุรี บอกว่าท่านบอกว่าเราดังแล้วท่านบอกนะ
<laughs> ใช่
ขอให้สมพรปากนะสาธุหลวงพี่ ท่านบอกโยมดังมากเลยนะบอก ดังยังไงบอก ผมอยู่ใน YouTube ดังมากเลยท่านบอก
อืม
เปิดเสียงดังหรือเปล่า ใช่จ้า พระบอกว่าดังแล้วเขาสาธุเนาะดังก็ดัง คือใส่ ตรูมัน ดอกตุ้ม ต้องใส่ดอกตูมด้วยนะ แต่ไม่ใส่ก็ได้ถ้าไม่มี ถ้ามีก็ใส่
ถ้ามีตูมด้วยก็ดีครับ จะได้ครบ
ได้ครบเซต
จะได้เป็นบัวตูมบัวบาน
ได้ บัวตูมบัวบาน นี่ครับ นี่ครับแล้วก็ใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ ใส่ที่เราคิดว่ามันสวยอ่ะ ใส่ไป เสร็จแล้วครับเดี๋ยวใส่กิ่งสลิกหน่อย ให้มันหยองหยองแยงแยงพันกันไปนิดนึงนะ เฮ้ยบัวทำไมมันรกจังเลยมันพันกันอะไรกันอะไรเงี้ย มันเป็นธรรมชาติ บัวอาจจะแทน การบูชา พระอะไรเงี้ยครับ มันเป็นเรื่องปกติ ของการ เกิด ดอกบัวก่อนจะเกิดมามันก็เกิดจากโคนจากตมเกิดจาก กิ่งไม้กอสวะแล้วก็เกิดขึ้นมาเผื่อจะตั้งขึ้นมาก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ ทำจาก เรียกว่าอะไรนะ <laughs> สัจธรรม ก่อนจะบัวจะเกิดขึ้นมาก็เกิดในกองแบบตอมงตออะไรขึ้นมาเนาะเผื่อจะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาก็แสดง รับ แข่งความแสงสว่างรับแสงพระอาทิตย์รับความเบิกบานรับอะไรเงี้ย บัวก็ต้องฝ่าฟันเหมือนกันนะเผื่อจะได้เกิดมา เผื่อมาเป็นดอกบัวให้คนเขาบูชาเขาเอาไปไหว้ บูชาพระอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ฝ่าฟันมาเหมือนกันฮะ เป็นอาหารเต่าอาหารปลามาก่อนอะไรเงี้ย บางดอกก็ไม่ได้โตบางดอกก็โตขึ้นมา เบ่งบานให้คนชื่นชม ความงามเนี่ยนะครับเสร็จแล้วพร้อมที่จะขายครับทีนี้เนี่ย พอเบ่งบานเสร็จแล้วพร้อมที่จะขายนะจ๊ะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าพร้อมที่จะซื้อแล้วก็พร้อมที่จะขายแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยเนี่ยครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเรียบร้อยเรียบร้อย อาจจะบังพวกน้ำเนิ้มอะไรเงี้ยอาจจะบังนิดนึงนะ แป๊บหนึ่งโอ้ย เดี๋ยวเคลียร์ก่อน อันนี้กระแทกก็ไม่แตกนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้เนี่ยมัน แข็งแรง นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านต้องการ ดอกบัวสวยๆนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 0814551451 นะครับ เป็นดอกบัวหลวงครับ บัวหลวง ดอกบัวหลวงที่เบ่งบานแล้ว พร้อมที่จะรับแสงสว่าง พร้อมที่จะ
ขอบคุณครับ
พร้อมทุกอย่าง พร้อมที่จะขาย พร้อมที่จะไปอยู่บ้านลูกค้านะครับ
อย่าลืมนะครับ
ขอบคุณมากครับร้านดอกไม้พุทธรักษานะครับ
ร้าน ดอกไม้พุทธ
หรือร้านดอกไม้บุหรันอยู่ที่
สนะ
ตลาด
ธนบุร
ธนบุรีหรือีสนามหลวง2นะครับ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ อย่าจำผิดตลาดนะครับ มันจะมี2ตลาดที่คล้ายๆกัน แต่นี่เขาเรียกว่าสนามหลวง2อยู่ถนนเลียบ คลองทวีวัฒนานะครับ โซน1ซอย13นะครับ เบอร์โทร 0814551451 ขอบคุณครับ